เราไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวในเรื่องของการระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ตอนนี้ตำรวจทางหลวงจะใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ หลังจากที่จับเตือนไปแล้วกว่า 10,000 รายในช่วงก่อน 7 วันอันตรายนะคะ
ความปลอดภัย
พลตำรวจตรีสุวีระทรงเมตตาผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยว่าในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ตำรวจทางหลวงได้ดำเนินการจับกุมผู้ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรไปแล้วกว่า 10,000 ราย ส่วนมากจะมีการขับรถเร็ว โดยในช่วงดังกล่าวยังไม่ได้มีการเปรียบเทียบปรับ แต่ได้แจกการ์ดตำรวจทางหลวงที่เป็นคำเตือนเรื่องการเดินทางด้วยความปลอดภัย เพราะฉะนั้นนับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 4 มกราคมปีหน้า ในช่วง 7 วันอันตรายตำรวจทางหลวงก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้ที่ฝ่าฝืน
ท่านด้วยความ ด้วยความสะดวก และ ในการให้บริการของตำรวจทางหลวงครับในการเดินทางด้วยความปลอดภัยนั้นตำรวจทางหลวงได้เน้นมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ3 ม 2 ข 1 รและ 1 ยนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทุกๆวันนะครับด้วยมาตรการ3 มก็คือเมาไม่ขับสวมหมวกนิรภัยใช้รถที่มีอุปกรณ์ส่วนควบครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ2 ขก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยมีใบอนุญาตขับขี่1 รก็คือไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและ1 ยก็คือไม่ขับรถย้อนสอนครับถ้าปฏิบัติอย่างนี้จะมีความปลอดภัยครับ
ผู้การทางหลวงยังบอกด้วยว่าจุดตรวจทางหลวงทุกแห่งจะมีบริการให้ผู้เดินทางอย่างครบครัน ทั้งเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์กาแฟห้องพักผ่อนรวมทั้งการบริการให้คำแนะนำเส้นทาง